เป็น2ตัวนะครับ2ตัว ก็จะมี นะครับ94 92สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกหวยลาวทุกท่านกันนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นจับคู่นะครับหวยลาวนะครับหลังจากที่ได้ชมไปหลายสูตรแล้วเนาะก็เดี๋ยวผมก็จะมาคัดนะครับจับคู่ให้นะครับเนาะในงวดนี้ก็จะเป็นงวดแรกนะครับที่จะมาจับคู่ให้ดูกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้คู่เด่นนะครับเลขเด่นตัวไหนนะครับสำหรับในงวดนี้เนาะ ช่องหวยลาวเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดตัวเลขเกิดจากการคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ ยังไงก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับ เสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับก็เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ สำหรับสูตรที่ผ่านๆมานะครับสูตรที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็น สูตร นี่เนาะก่อนจะไปจับคู่ก็มาดูที่ไปที่มาของตัวเลขก่อนนะครับ ก็สำหรับในสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรเลขเด่นตัวเดียวนะครับเป็นสูตรแรกเลยนะครับสูตรก่อน ที่ผมจะลงหลายๆสูตรเนาะสูตรนี้เป็นสูตรแรกเลยนะครับก็คือสูตร1นะครับ สูตร1ของเลขเด่นนะครับปากกาก็ไม่ออก สูตร1นะครับ สูตรนี้ในงวดที่แล้วหลุดไปนะครับหลุดนะครับต้องตามต่อนะครับ วิธีการคำนวณหาสูตรนี้นะครับเราจะหาในวันที่23เนาะ เราก็ต้องเอาผลในวันที่19นะครับ ก็จะเป็น4212นะครับ สำหรับในสูตรนี้นะครับเราจะนำนะครับ หลัก10แล้วก็หลักหน่วย2หลักนี้นะครับ แล้วก็มาคูณด้วยเลขคงที่8แล้วก็4 2 8เป็น16 2 4เป็น8แล้วก็จับ8กับ6บวกกันนะครับก็จะเป็น14นี่นะครับเด่นตัวเดียวนะครับในสูตรนี้นะครับสูตรนี้น่าสนใจนะครับ ก็คือในเด่น4นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรเลขเด่นตัวเดียวนะครับเหมือนกันนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจก็จะเป็นสูตรที่ สูตร4นะครับสูตร4สูตร4นี่ก็ เข้ามา8งวดติดแล้วนะครับสูตรนี้ ก็เป็นสูตรใหม่เนาะที่ผมลงให้ดูนะครับ สูตรนี้เราจะหาในวันที่23นะครับก็เอาผล งวดก่อนเนาะก็คือวันที่19ก็จะเป็น4 2 1 2นะครับ สำหรับในสูตรนี้เราจะนำ ทุกหลักเลยนะครับก็จะเป็น4 2 1 2นำมาคูณนะครับกับเลขคงที่นะครับ ก็จะเป็นคงที่3 8 4 4คงที่ก็คือต้องเข้าไปคูณทุกๆงวดนะครับสูตรนี้เข้ามา8งวดติดแล้วนะครับเลขเด่นตัวเดียว4 3เป็น12 8 2เป็น16 1 4เป็น4 4 2เป็น8 2บวก6เป็น8 8บวก4เป็น12 2บวก8เป็น0เด่นตัวเดียวเลยครับเด่น0ตัวเดียวนะครับสำหรับในสูตร4นะครับสูตร4สูตรเลขเด่นตัวเดียวสูตร4ก็เอาประมาณนี้เนาะสำหรับใน สูตรนะครับสูตร อ๋อเอาอีกสูตรหนึ่งครับสูตรเลขเด่นสูตรนี้ก็น่าสนใจนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตร3นะครับสูตร3สูตรนี้นะครับ จะคำนวณนะครับก็คือจะเอาผลงวดที่แล้วเหมือนกันนะครับ4 2 1 2เป็นสูตรเลขเด่นตัวเดียวสูตรที่3นะครับสูตรนี้ ก็คือนำในหลัก พันนะครับก็จะเป็น4แล้วก็หลักร้อยก็จะเป็น2แล้วก็หลัก10ก็คือ1จะคูณด้วยเลขคงที่9 2 9นะครับ4 9เป็น36 2 2เป็น4 1 9เป็น9บวกกันก็จะเป็น19นี่นะครับสำหรับในสูตรที่3นะครับเลขเด่นตัวเดียว ถ้าจะให้เน้นนะครับตัวเดียวนะครับสูตรที่น่าสนใจก็จะเป็นสูตรที่1นั่นนะครับนะ ก็ นะครับจบไปนะครับสำหรับเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ต่อไปผมก็จะมา เน้นให้เนาะนะ ตัวเด่นนะครับในงวดนี้นะครับก็จะเป็น4นะครับเด่น4นะครับ รองนะครับรองก็จะมีอยู่2ตัวนะครับก็คือ9แล้วก็0นะครับนี่สำหรับท่านไหนที่จะนำไปสายออกกำลังกายนะครับก็ดีแล้วครับ เลือกจับได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวนะครับ2ตัว ก็จะมี นะครับ94 92 98นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะมาในตัวนี้เนาะเป็นเพียงแนวทางหนึ่งนะครับ82 09 02 01 41 52นี่นะครับ ก็อาจจะหลายคู่นะครับก็เลือกตัวที่ท่านชอบได้เลยนะครับ นี่นะครับ2ตัวนะครับผ่านไปก็ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับ3ตัวก็มี5 9 8 1 0 2แล้วก็จะเป็นตัวสุดท้าย9 4 8 2ตัวไม่พอ3ตัวไม่พอ4ตัวไปเลยนะครับ เป็น4 2 8นะครับ9 4 0 4ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น0152นะครับ นี่นะครับก็หวังว่านะครับจะมาตามนี้เนาะถ้าไม่มาก็ ผมก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ก็เป็นเพียงแนวทางนึงนะครับก็ทุกท่านอาจจะ เชื่อก็ได้นะครับหรือจะดูผ่านๆก็ได้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ตัวเลขนะครับก็เกิดจากสูตรนะครับที่เนาะ สูตรทั้ง2สูตร3สูตรนะครับแล้วก็สูตรก่อนหน้านี้เนาะผมก็จับมารวมกัน ให้ตามคำขอแล้วนะครับจับคู่นะครับหวยลาว ในจับในงวดแรกนะครับนี่นะครับจับในงวดแรกงวดก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้จับนะครับ จับ นะครับก็เอามาจากหลายๆสูตรนะครับที่มารวมกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ จับคู่นะครับ2ตัว3ตัวนะครับ4ตัวนะครับนะครับก็ ขอให้มาตามนี้เนาะในงวดวันที่ 23 นะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมนะครับป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมหาแนวทางนะครับมาให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงครับนะยังไงก็กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับ นะผมก็มีแนวทางนี่ครับให้ดูอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับ เลขเด่นนะครับก็อาจจะมีหลายสูตรนะครับก็ เดี๋ยวผมก็จะมาเน้นให้นะครับถ้ามีหลายสูตรนะครับ หรือที่ผมเน้นให้นะครับไม่ถูกใจนะครับก็สามารถนะครับ จับ ตัวที่ทุกท่านชอบได้เลยนะครับ ก็มีหลายสูตรนะครับแต่บางสูตรผมก็ถ้าสูตรไหนหลุดบ่อยๆนะครับผมก็ไม่ได้ลงให้เนาะ ก็หยุดลงนะครับถ้าสูตรไหนเข้าบ่อยๆผมก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีนะครับถ้าใคร ได้ติดตามนะครับ ก็นั่นแหละครับพูดเยอะแล้วชุดคลิปนี้ <laughs> นั่นแหละครับก็ มีพูดคุยกันบ้างนะครับเนาะนานๆทีจะมาจับคู่ให้นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคนละไลค์คนละไลค์นะครับยิ่งแชร์ด้วยก็ยิ่งดีนะครับใครกดไลค์นะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆเด้อครับเด้อโชคดีมันหมานเฮงๆนะครับขอให้ถูกนะครับในวันที่23เนาะ ช่วงนี้ก็ ถูกขอให้ถูกนะครับอย่างกับแน่นอนครับช่วงนี้ครับก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมันๆนะครับเฮงๆนะครับในงวดวันที่23เนาะครับเนาะแล้วพ้อกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ